ไอ้ขี้หูกันแต่เช้าเลย หืม แม่ แม่เบาๆแม่ แม่ แม่เบาๆ นี่หูอาดไหมหูอาดไหมไหนดูสิว้ายหูไม่อาดเลย หูไม่อาด เดี๋ยวตอนเย็นตัดเล็บนะลูกนะ <laughs> กาฟิวโดนแหย่หูแต่เช้าเลย อยู่เฉยลูกอยู่เฉย เบาๆลูกไม่เจ็บไม่เจ็บ จะได้เป็นหนุ่มหล่อไง หนุ่มหูอาด โอ้ย เสียงอ่อนเสียงหวาน เสียงอ่อนเสียงหวานเลยครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ เสร็จหรือยัง ยัง นิดนึง โอเค ขี้ดื้อ ขี้ดื้ออยู่บ้านนะ อ๋อ บะไข่บะไข่บะไข่ บะไข่